สวัสดีครับผม อยู่กับเอกสุรศักดิ์กุศม วันนี้พามาดูสมเด็จวัดระฆังนะครับผม มวลสารจัดจ้านพิมพ์พระประธาน สมเด็จวัดระฆังนะครับพี่น้อง สวยไหมครับผมพี่น้อง ดูด้านหลังครับ ความสวยงาม เนื้อผงพุทธคุณ สีดำสีขาว สีแดงนะครับ เม็ดซุ้มกอนะครับ สีแดง นี่ครับ เป็นไงครับพี่น้อง สวยไหมครับ อืมเนื้อจัดมากครับผมองค์นี้ สวยงามมากครับองค์นี้ สุดๆเลยครับ อืมนะครับ ความคมความชัด ลึกมากครับพิมพ์นี้นี่ครับ ลึกไหมครับ ลองลึกมากครับผมพี่น้อง อืม สวยงามมากมากครับผม สมเด็จวัดระฆังพิมพ์พระประธาน พิมพ์ของหลวงวิจารณ์จิรนัยนะครับผม อืมสวยไหมครับ ด้านหลังนะครับ พระบ้านๆนะครับผม พระชาวบ้าน พระบ้านๆนะครับ อืม แค่นี้นะครับผมพี่น้อง สวัสดีครับ